พ่อหมอ
เออคอม
เจะเรื่องพี่
สวัสดีครับ
ทำไมครับ
ควยอะไรเหี้ยหมา
เจสซี่
อะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรอะไรนะไอ้เป๊ปไม่
เหี้ยคอมออกแก๊ง
เพราะอะไรอ่ะ
มันติดธุระโอซีติดปัญหาข้างนอกเมื่อวานตอนลุงพูดมันไม่อยู่มันมาบอกกูวันนี้ มันเลยให้กูไปยืนยันให้ไปมันบอกพี่สมละเจอมันตอน6
เจอตอนไหน
โมงอะ
มีปัญหาข้างนอก
มันอยู่ปะเนี่ย
เออปัญหาข้างนอกไม่รู้มันไปยังมันกูเพิ่งไปยืนยันให้ตอน6:30อะ6 โมงกว่าๆมันเลยถามกูว่าเป็นไรไหมถ้าออกวันนี้อะไรเงี้ยกูก็เลยไปถามพี่สม ผมก็อยากไปคุยก็แบบไม่เออไม่เป็นไรเพราะเมื่อวานมันไม่อยู่
ไม่รอลุงก่อนวะ ไม่คือมึงออกแบบนี้มันน่าเกลียดไปเปล่าไอ้เหี้ยทำไมไม่รอลุงมาก่อนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่สมบอกว่าไม่เป็นไร
ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยคือตัวเองมึงควรรู้ไอ้เหี้ย
แต่เมื่อวานมันไม่อยู่ไงตอนลุงเรียกถามอ่ะเมื่อวานมันไม่อยู่
ไม่เป็นไรพี่มันออกแล้วก็ออกแล้วพี่
มันออกแล้วแต่หลังจากนี้น่าจะไม่มีแล้วล่ะ ว่าคนส่วนใหญ่เมื่อวานประชุมกันตรงนั้นหมดอ่ะ
บอกให้ผมรันยาวให้ละ
เออ
เนี่ยเหรอมีแค่นี้เหรอ
แต่มึงไม่ออกใช่ปะ
อะไรนะเพื่อน
มึงไม่ออกใช่ไหมเพื่อน
ผมรัน100อ่ะให้ละ
กูเหรอ
ไอ้เจสเนี่ย เออ
เออเรื่องอะไรพี่ใจ
เรื่องอะไรเรื่องอะไรตอนนี้เป็นไงบ้างวะแก๊งอะ
เออ
พี่จะออกไหมหรือไม่ออก
มึงจะออกไหมหรือไง
เออ
เมื่อวานมึงไม่อยู่
ออก
เอาออกไหมอ่ะ
ออกไปหาอะไรกินแป๊บนึงเดี๋ยวมา
<laughs>
ที่ได้โดนกระทืบเลยสัตว์ อยู่ต่อใช่ไหมล่ะเพราะเมื่อวานมันมีคนพูดอยู่ว่ามึงอาจจะแอบออกอะไรเงี้ยไม่ถึงว่าแบบเขารอคำตอบจากมึงอยู่ในบางคน
ออกคุยสัตว์ ออกอะไรเพื
เออไม่เมื่อวานลุงถามว่าพี่เจไปไหนเขาบอกว่าพี่เจน่าจะมา
่อน
เออ
พรุ่งนี้ครับ
ใช่
แต่
ออกอะไรเพื่อนเนี่ย
ใช่ใช่ กูบอกแล้วนะว่ามึงลาแล้วเมื่อวานนะ <laughs> บอกแล้ว
ไม่แต่พี่
คุย
น่าจะพี่สัญญาเลยพี่ไม่ออกอ่ะ
ออกอะไรเพื่อน
เออมึงสัญญาแล้วนะใช่ไหม
เออออกอะไรเพื่อนแล้วเธอเพื่อนเฮีย ห่วยมานั่งองค์นั่งออกห่วย ไม่ออกเพื่อน อ๋อเมื่อวานเราประชุมแบบครั้งใหญ่เลยเหรอ
วันนี้มีประชุมอีกรอบหนึ่ง วันนี้มีประชุมเพราะว่า พรุ่งนี้เราจะมีชิงเจ็ดเทพเพื่อน
ใช่
ไม่ใช่พรุ่งนี้24เรามีชิงเจ็ดเทพ
อีก2 วัน
เออ24เรามีชิงเจ็ดเทพวัน24ห้ามหยุดห้ามสายห้ามขาดห้ามลาห้ามตาย
เออกี่โมงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ วันเสาร์อ่ะเอาง่ายๆวันเสาร์อ่ะ
อ้าวเจสนายก็มาด้วยเหรอเนี่ย
เอออยู่แล้ววันเสาร์อ่ะ24ไปชิงเจ็ดเทพเนาะ กี่วันวะแข่งกี่วันวะ
ไม่รู้อ่ะกูไม่รู้
เจ็ดเทพมันเป็นเก็บธงใช่ไหม
มันเขาบอกว่ารอบนี้ไม่ได้เป็นเก็บธงแล้ว
เอาแล้วเราเรียนเป็นแบบไหนอะ
ไม่รู้รอบนี้ไม่รู้ยังไม่รู้
เอาแล้ว ขอบคุณซับหนึ่งเอ้ยขอบคุณซับ3เลยนะครับอยู่กันนานๆนะครับขอบคุณมากครับ เมื่อวานมีใครออกบ้างอ่ะเพื่อน แก๊งอ่ะ
เมื่อวานเหรอ
เออ
พี่ยูเป็ดแจ็คกี้
แล้วพี่ยูเป็ดออกทำไมอะ
อยู่บ้านเพื่อนไอ้ไทยอยู่บ้านเพื่อน ไม่ได้ทำอะไรยืนคุยกันเฉยๆอยู่มีกูไอ้เจสไอ้จุกไอ้อาเธอร์
แล้วพี่ยูเป็ดออกทำไมอะแบบ
แล้วเป็นไหนไอ้เจสไอ้คอมออกแก๊งแล้วนายไทย มันติดธุระข้างนอกเมื่อวานมันไม่อยู่ตอนลุงถามมันนี้เลยมันเลยไปถามพี่สมแล้วก็เลยให้กูไปยืนยันให้ เออ อืม เออมันติดธุระข้างนอก โอเคโอเค เออเข้ามากันไทยกูอยู่บ้านเออมีอะไรเดี๋ยวทักหาเออ
แล้วพี่ยูเป็ดออกแก๊งทำไมอ่ะ
ที่อยู่หมดไฟเฉยๆแกแค่เบื่อแกแค่อยากไปพักเฉย
เข้าใจได้
ๆอืม แต่ไม่เกี่ยวกับปัญหาดราม่าต่างๆนะ
เออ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 
แกแค่แบบเอออยากเล่นเกมอื่นด้วยเฉยๆ แกบอกว่าถ้าแกกลับมาเดี๋ยวแกก็กลับมาเอง
แต่ อืมเข้าใจได้อันนี้เข้าใจได้
อืม
วันนี้มีอะไรบ้างวันเนี้ย ฮะ วันนี้มีเดโบเพื่อนไอ้แป๊บเดโบเพื่อนวันเนี้ยเพื่อน
เล่นนะมึงเล่นปะล่ะ
เล่นเพื่อนเดโบ
ดีๆมึงเล่นจริงเปล่า
ซื้อมาแล้วเพื่อนเออ
กูไอตอนแหลไอ้เฮียซื้อมาแล้วเกมเท่าไหร่
อ้าวเจส นายก็มาด้วยเหรอเนี่ย
200-400
เฮียให้ดูราคาด้วยไอ้เฮียมั่วจัด
ขอบคุณ21 เดือนนะครับอยู่กันนานๆนะครับของครับ400เพื่อน
ไม่เล่นกูถ้ากูเล่นกูจะเล่น POE เพื่อน
โอ้ยเกมเด็กน้อยไอ้เหี้ย
เล่นดีกว่า
โหเฮีย โอ้โหเพิ่งรู้เหมือนกันนะอันนี้คนออกแก๊งเนี่ยเพิ่งรู้ เพราะว่าเมื่อวานผมก็ไม่ได้ดูไม่ได้อะไรเลยตอนนี้พูดตรงๆอ่ะ แบบไม่ได้ดูข้างนอกเลยครับ เมื่อวานผมพักยาวเลย อืม บ้านน่าจะต้องรอเขาลงให้ครับเพราะว่ารั้วตอนนี้เราจ่ายหมดแล้วรั้วบ้าน ลงรถ ไอ เขาเรียกว่าอะไรวะไอประตูลงรถเราต้องรอ พระเจ้าเขาทำให้เพราะว่า เราจ่ายไปหมดแล้วไง